ครับ โอ้โห นี่นักท่องเที่ยวจีนเหรอฮะเนี่ย
ครับ เยอะมากครับ
เยอะมากครับ
นับเป็นคิดเป็นเฉลี่ยร้อยละเดี๋ยวนี้ ร้อยละ พูดถึงก็คือ 70%กับ30%ของนัก
ถ่ายกับประตูท่าแพ
ท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นพวก western นะพูดงี้ดีกว่า
โอ้โห ฟินดิก โอ้โห รองเท้าเนี่ยดี ฟินดิก ร้านอรุณไหล เป็นคูเมืองครับ รถติดนิดๆเชียงใหม่ มีรถบิ๊กไบค์เช่าด้วย โอ้โห นี่รถเช่าหมดเลยฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ว้าว
มีตั้งแต่250ซีซีขึ้นไป ไปถึงนู่นนะครับ1,000ซีซีเดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ อันนี้เตรียมเปิดใหม่
ครับ
รับหน้าเทศกาล
ใช่ครับ
ลัคกี้บาร์ แล้วพอ รับลูก